สวัสดีครับ สวัสดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง ซันชูการ์ไกรเดอร์ ศรีราชานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อการเลือกซื้อกรงนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มเลี้ยง หรือว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนนะครับ คือคลิปเนี้ยผมที่ทำขึ้นมาก็คือการเลือกซื้อกรงชูก้านะครับ ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่เคยซื้อกรงผิดไซส์ เพราะว่าไม่รู้จักการเลี้ยงชูก้า หมายถึงว่ารู้จักลักษณะนิสัยชูก้าว่าเป็นสัตว์ยังไงหรือว่าการเลี้ยงดูยังไงนะครับ ผมเคยผิดพลาดมาแล้ว ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆปกติแล้วนะครับ ตอนเราไปซื้อชูก้านะครับวัยเด็กก็ลักษณะตัวเล็กนะครับ แต่เราคิดว่ากรงที่เราจะซื้อมาเลี้ยงหรือว่าเขาเรียกอะไรกรงขังอะไรเงี้ยครับกรงชูก้ามันมีขนาดใหญ่กว่าตัวมันเยอะเลย ก็เลยเลือกที่จะซื้อกรงที่มีขนาดเล็กที่จะได้เหมาะสมกับชูก้าในวัยนั้นนะครับ ผมขอย้อนไปตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงชูก้าเลย ผมไปซื้อกรงนะครับที่งานเกษตรแฟร์นะครับ ไปซื้อกรงนะครับ ตอนนั้นก็คิดว่าชูก้าที่ซื้อมามีขนาดเล็ก และอยู่ในวัยที่กำลังกินนม ก็เลยคิดว่ากรงที่มีขนาดเล็กก็อาจจะเหมาะสมดี แต่ทีนี้พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาครับชูก้ามีขนาดตัวใหญ่ กรงที่ซื้อในวันนั้นกลับกลายเป็นกรงเล็กไปเลย นี้กรงเล็กมันมีปัญหาอย่างไรล่ะพี่ทีนี้ก็จะอธิบายต่อกรงที่มีขนาดเล็กนะครับ ก็เขาเรียกการที่ชูก้ามีกรงที่ขนาดเล็กก็อาจจะเครียดนะครับ เหมือนเราอยู่ในสถานที่แคบๆนานๆแล้วร่างกายมันไม่ได้ขยับไปไหนได้แบบว่าสะดวกนะครับ การที่ซื้อกรงขนาดเล็กก็อาจทำให้ชูก้ามีความเครียด หรือว่าทำให้ชูก้าป่วยก็เป็นได้ เพราะว่าชูก้านั้นเป็นสัตว์ที่อยู่ตามพุ่มไม้ต้องการใช้การกระโดดหรือว่าอะไรนะครับ การเลือกซื้อกรงนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่มีงบประมาณหรือว่ามีพื้นที่ที่ใหญ่สามารถซื้อกรงที่ใหญ่ได้เลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงหลาย ๆ ตัวเพราะว่าชูก้าเป็นสัตว์สังคมนะครับ ต้องอยู่กันหลาย ๆ ตัว ถ้าอยู่ตัวเดียวอาจจะเหงาไม่มีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยครับ แนะนำสำหรับชูก้าในวัยเด็กนะครับ ที่เพื่อนๆคิดจะซื้อกรงนะครับ ผมขอแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่า ให้ซื้อตะกร้านะครับที่มีฝาปิดเปิดเดี๋ยวผมขึ้นรูปตรงนี้ไว้ดีกว่า คือตะกร้าอันเนี้ยมันสำคัญอย่างไร คือถ้าชูก้าวัยเด็กใช่ไหมครับ เขาอาจจะตัวเล็กอาจจะลอดหลุดตรงรูบริเวณกรงอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ ก็อยากจะให้เป็นใส่ในตะกร้าดีกว่า ตะกร้าจะใหญ่หน่อยนึงแล้วอาจจะมีรูระบายให้ถ่ายเท แต่ว่าชูก้าไม่สามารถลอดได้ครับ แต่ถ้าชูก้าเริ่มโตมาหน่อยนึงแล้วก็สามารถเลี้ยงในกรงแบบนี้ได้เลย แล้วก็ใส่เป็นขวดน้ำภาชนะนะครับ แล้วก็ใส่เป็นพวกกะลา แล้วก็ให้ผลไม้ได้ปกติเลย กรงลักษณะแบบนี้ผมแนะนำให้เลี้ยงประมาณ 2-3 ตัวได้นะครับ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ได้ก็ยิ่งดี เพื่อนๆที่มีพื้นที่เยอะก็ยิ่งดี สำหรับวันนี้ซันชูก้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ